สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคล วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคล พระพิฆเนศรุ่นแรกของหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะฮะ สร้างเมื่อปี สองร้อยสามสิบห้า เป็นพระพิฆเนศ หล่อลอยองค์ ของหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะ วัตถุประสงค์ในการ สร้างก็คือบูรณะเสนาสนะในวัดหนองจอก พระพิฆเนศ ของหลวงพ่อยิดนะจะมีลักษณะ แบบนี้นะฮะก็หล่อสวยงามนะฮะ มีความคมชัด ของพระพิฆเนศนั่งตั้งนะฮะ ด้านหลังก็จะมีนี่นะฮะ ก็มีคำว่ายอยักษ์นะโค้ดแล้วก็ยิดแล้วก็เป็นณทรหด เดี๋ยวส่องกล้องให้ดูนะครับ ให้ดูโค้ดนะฮะดูโค้ดความคมชัด โค้ดยอยักษ์กับยิดแล้วก็มีณทรหดนะฮะ ด้านหลังก็ เป็นแบบนี้นะมีลายกระหนกตรงนี้นะ แล้วก็มีเส้นบ่า เส้นเฉียง ก็มีเส้นนี้ลอยตามนี้นะฮะความคมชัด ดูง่ายนะฮะ พุทธคุณก็ พระพิฆเนศนี่ก็ มี เป็นเรื่องเล่าที่บอกว่า หมายถึงความสำเร็จนะฮะ จะทำอะไรก็ บูชาพระพิฆเนศนะฮะ ก็มีแผ่นโลหะฉนวนนะฮะมี จานแผ่นเงินแผ่นทองแล้วก็ฉนวนทองเหลือง ก็รุ่นนี้ก็ เนื้อหามวลสารก็เยอะแยะมากมายนะฮะก็ ท่านได้รวมฉนวนมวลสาร ของท่านต่างๆนะฮะมีทั้งพระกิ่ง โลหะต่างๆนะมาผสมนะแล้วก็ปลุกเสก ตลอดหนึ่งไตรมาสนะฮะปีสาม สร้าง ปีสามห้านะฮะก็เสก หนึ่งไตรมาสอ่ะสามเดือน ก็เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะฮะ หลวงพ่อยิดก็เป็นที่รู้กันใน คนที่ยุคเก่าที่ทันท่านนะก็จะรู้ว่าท่านดังเรื่องปลัดขิกนะฮะ ปลัดขิกลอยฟ้า ก็ให้ดูนะฮะ พระพิฆเนศรุ่นนี้ของหลวงพ่อยิด พบเห็นน้อยนะฮะจำนวนการสร้างผมไม่ทราบรายละเอียด ว่าสร้างด้วย มีเนื้ออะไรบ้างและจำนวนเท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้จริงๆครับ ข้อมูลไม่ได้จริงๆแต่รู้ว่านี่ก็คือ พระพิฆเนศ ของหลวงพ่อยิดนะฮะ ก็ได้มาครั้งแรกก็รู้สึก ประทับใจนะความสวยงามของ ของท่านนะฮะของ หล่อพระพิฆเนศของหลวงพ่อยิดนะฮะโค้ดชัดเจน ก็ ว่าจะทำรีวิวได้มานานแล้วฮะ ได้ ประมาณสัก สี่ห้าปีละ ลืมไปเลยนะฮะก็ วันนี้เห็นก็เลยนำมารีวิวนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ